สะพานโดมสะพานโดม
โอ้ตรงสะพานตรงแกงโดมน่ะเนาะนึกออกแล้ว พรุ่งนี้เจอกันครับ ไปดูจ่าปุ๊กับสามต่ำพร้อมด้วยคู่มวยได้เสียเต็มรายการ
เอาละครับ
35คู่พรุ่งนี้
มาดูเพชรชาญชัย
3 ยกครับ3 ยกครับ
อภิวัฒน์
ไม่มีแรงกดดันนะ
นายสร้างของท่านผู้ใหญ่แดงของเราครับ
ครับ คู่ต่อไปก็ขึ้นมานั่งรอเลย คู่ต่อไปก็ตะขาเพชรกับเพชรมาวินครับ
ดูครับทางด้าน อภิวัฒน์นี่หัวใจแก ต้องบอกว่าเห็นช้างตัวเท่าแมลงหวี่แล้วครับ หัวใจใช้ได้เลยครับอภิวัฒน์ เพชรชาญชัยนี่ จอมฝีมือจากวังแดงนะครับ
น้องพลอยก็เจ็บมาแค่1,000 เดียวพอนะเพชรปานเดือนวางไว้ที่ 1,000
เอาอุ้ยหมัดของอภิวัฒน์
โอ้ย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  นี่เดี๋ยวคู่ต่อไปต้องรีบเลย
ล็อกสะพายแรกโอ้ตีหลังไปทีนึง
คู่ต่อไปฝั่งละ 4,300 8,600
โอ้นี่ครับเพชรชาญชัยบอกว่าเตะมาเตะมา เตะมาเพื่อน อภิวัฒน์ ไม่กลัวครับอภิวัฒน์ หัวใจใหญ่กว่าตับอยู่แล้วครับรายนี้ โอ้โหแข้งขวาของอภิวัฒน์ โอ้นี่ครับแทงตี ประเภท5ยกเนี่ยแกยืนอยู่ได้ตลอดนะครับอภิวัฒน์นี่ ปอดใหญ่ ออกซิเจนเยอะครับรายนี้ ตรงนี้ก็อย่าลืมนะครับไปเปรียบมวยที่บ้านอาจารย์สินชัยนะครับ เวทีทุ่งขุนใหญ่ครับแต่เช้าเลยนะครับ2 โมง 3 โมงเนี่ยเริ่มแล้วนะครับ พานักมวยไปครับหัวหน้าค่าย อาจารย์สินชัยก็จัดอย่างต่อเนื่องนะครับ จะขาดทุนหรือได้กำไรก็ไม่ยอมหยุดครับอาจารย์สินชัย <laughs> ไปเรื่อยๆเพื่อส่งเสริม นำพาลูกหลาน หันมาเล่นกีฬาครับ เป็นสิ่งที่ดีงามครับอาจารย์สินชัย เพชรชาญชัย เพชรชาญชัยอภิวัฒน์ อภิวัฒน์แกช้าหน่อยนะครับแต่จะเอาชัวร์ครับพัก
เพชรเป๊ปซี่กับน้องศึกเทพฤาษี เต็มรายการนะครับพี่น้อง10 พฤษภาเจอกันตลาดบ้านหนองไข่นก
เอาละครับมาดูครับเพชรชันชัยกับอภิวัฒน์
ตามต่อ
ได้ลุ้นนะครับ
ยกสอง
อภิวัฒน์วันนี้ ชกกับใครนี่แกสู้เต็มที่อยู่แล้วครับรายนี้
ใจเกินร้อยอยู่แล้ว เหมือนลูกพี่ละ เอา
ทีมงานผู้ใหญ่แดงปะอาวครับ
จัดไป
ขวาง เดินการขวาง เพชรชันชัย อภิวัฒน์ คนหนึ่งบล็อก คนหนึ่งล็อก วรกิจแยกเกม เดินต่อครับอภิวัฒน์รายนี้ เกียร์ถอยหลังเอาไว้บ้านกว่าอาวครับไม่เอามาใช้
ยกสองครับ
เพชรชัยคีบยัดโอ้โห
ชาญชัยอภิวัฒน์
โอ้ลูกแหลมๆของเพชรชันชัยครับ โอ้สะดุ้งเหมือนกันครับอภิวัฒน์
โอ้ย
โดนลูกยัดเข้าไป เอาแล้วขวางครับขวางแล้วตีครับเพชรชันชัย อภิวัฒน์นี่ ต้องยอมรับหัวจิตหัวใจเลยครับ
ยกสองครับ เพชรชาญชัยแดงอภิวัฒน์น้ำเงิน
ล้มได้ก็ลุกได้ครับ อภิวัฒน์ ต่อยมา
หัวใจนักต่อสู้อยู่แล้ว
เอาไป ทีบยัด ทีบเสียบ เพชรชันชัย เอาละครับโอ้นี่ครับแกกระโจนเข้าใส่แล้วคีบครับคีบมาตี
โอ้ อุ้ย
โอ้อภิวัฒน์ ถอยร่นไปเป็นขบวนเลยครับอภิวัฒน์ ไม่ไหวแล้วครับโอ้โห
ก็ถือว่าเต็มที่แล้วล่ะเต็มที่แล้วล่ะนะ
ไม่เป็นไรดูแล้วคู่ต่อไปต้องเร็วเลยนะครับ
เอาต้องเร็วต้องเร็วครับ
คู่ต่อไปต้องพร้อมตลอดนะครับ
สามยกนะบนเวทีนี่6,000
เพชรชมพู่กับเพชรสายฝนเตรียมมานั่งเลยครับ
ยกที่หนึ่งยกที่หนึ่ง นับตีนับตี ไฮโลน้อย
ค่อยๆโยกเข้ามาช้าๆครับ ทางด้านนัตตี้ ไฮโลน้อยเนี่ยยุกยิกยุกยิกรออยู่ครับ อะไร ครับคีบแล้ว คีบมาสองเสียบซ้าย ไฮโลก็พยายาม ล็อกคืนเหมือนกันนะครับ อาจารย์เทียนมาละกองครับจากเมืองใหญ่อำนาจเจริญนะครับ สับเร่งแล้วครับ เตะกลาง ขวาไม่โดนเอาไฮโลน้อยเข้ามาเตะต่อย ไฮโลน้อยได้ลอยกว่านิดๆนะครับ นัตตี้เดินนัตตี้เตะขาต่อยมาโอ้เจาะยางความกระชนแล้ว
เอา
เป็นสูตรแล้ว
ถึงไหมถึงไหม3 ยกถึงไหม
นี่ครับ เริ่มแล้วนวดไปเรื่อย
เอาดู
โยกโยกโยกต่อยซ้าย ไฮโลก็ต่อยอุตลุดครับตอนนี้ ไฮโลต่อยโดนเข่า โดนยับ ต่อย1-2ต่อยเอาหล่นไปครับ ไฮโล โอ้ไฮโลลุกไปไฮโลโอ้จบเลยครับ เป็น11ไฮโลกินเรียบไปแล้ว โอ้เสียงเชียร์ เสียงดีใจ
เอาให้กำลังใจให้กำลังใจครับ
โอ้ เสียงดีใจของทีมงานนัตตี้
ยินดีกับนัตตี้ครับ